บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
มาดูกันครับ แมงอีนุน แถวบ้านผมโคตรเยอะเลยครับ มาดูที่สวนบ้านเราเองครับ เยอะมากครับวันนี้ ใบไม้อ่อน แตกขึ้นก็แมงอีนุนก็จะเยอะหน่อยครับ มีทุกต้นเลยครับ เยอะมาก เยอะจริงๆ เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ถ่าย เมื่อคืนนี้ได้ประมาณสามโลได้มั้งครับ วันนี้เลยมาถ่ายให้ดู
เยอะๆเลยครับ
เก็บกันเล่นๆดู คืนนี้เป็นคืนที่สองครับผมมาเก็บ เก็บ ก็ประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงประมาณนี้ครับ เก็บเล่นๆ วันนี้ก็ยังเยอะอยู่ครับ เยอะมาก ฝนตกใบไม้อ่อนเริ่มแตกก็
มาเอาต้นนี้เร็วเยอะจังเลย
แมงนูนก็จะเยอะหน่อย ส่วนมากมันจะกินอยู่
ไม่ต้องมาก็ได้
ต้นสักครับ
เจออีกต้น
แล้วทีนี้ผมเดินมาดูข้างๆต้นสักก็จะมีต้นใบไม้อ่อนแตก ออกมาก็จะมีเยอะพอสมควรเหมือนกัน มีเกือบทุกต้นก็ว่าได้ครับ วันนี้ว่างๆก็เลยมาถ่ายให้ดู เยอะครับ เยอะดูครับ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆ เยอะจริงๆ ขนาดเมื่อวานนี้ผมเก็บไปประมาณโลสองโลได้มั้ง
พามาเก็บแมงนูนครับ เยอะมากครับ
วันนี้มาเก็บเล่นๆ
เยอะมากเลย
มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันครับ
อู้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 เต็มเลย
ฝนตกใหม่ ประมาณสัก ตกได้ประมาณ สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่ง มันก็จะมีใบไม้อ่อนแตกออกมา เราก็ไปหาดูกันได้ แมงนูนมันชอบกินใบไม้อ่อน
แมงนูนบ้านเราครับ
ๆ ถ้าใบไม้อ่อน
เยอะมาก
ออกมันก็จะไปกินครับ ไปหาเก็บได้แถวบ้าน ใครมีต้นสักอ่อนหรือต้นไม้อ่อนๆได้เลย นี้ผมเก็บเสร็จแล้วครับ มาดูก็ได้พอสมควรครับ ผมกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ได้สามขวดพอวันนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ
มีน้อยๆนะครับ เยอะมากเลย
คลิปใหม่ๆจะได้ไม่